วันนี้จะมาแนะนำ แอร์ Sharp นะครับ เป็นแอร์รุ่น เอ เอช เอ็กซ์ พี สิบ วาย เอ็ม บี แล้วจะมีต่อท้ายด้วย T นะจะเป็นสีดำ เป็นรุ่นที่เข้ากับบ้านสไตล์โมเดิร์น สามารถเข้าได้ทุกเฉดสีนะครับ ประสิทธิภาพในการทำงานของแอร์ตัวนี้เป็นระบบ แอร์ Inverter เขาเรียกว่า J-Tech Inverter นะครับ เป็นระบบ แอร์ Inverter จากแบรนด์ญี่ปุ่น การทำงานนะฮะ สามารถลดรอบได้ต่ำสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ ปกติไฟบ้านเราเนี่ย สองร้อยยี่สิบ แต่เขาสามารถทำได้ต่ำสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์ เป็นข้อดีของระบบ J-Tech Inverter นะครับ การทำงานของระบบ Air Inverter มันดีกว่าระบบธรรมดาอย่างไร มาไล่เรียงกันว่า แอร์ระบบ Inverter ของ Sharp เนี่ยนะครับ การทำงานของเขานะครับ สามารถทำรอบต่ำสุดนะครับ ได้อยู่ที่ สองพันแปดร้อย บี ที ยู นะครับ สามารถเร่งรอบได้จนถึง เก้าพัน บี ที ยู แต่เขาสามารถทำได้ถึง เก้าพันสองร้อย บี ที ยู ยังมีโหมดในเรื่องของการทำงานของที่เพิ่มความประหยัดมากขึ้นนะครับ ของเราจะมีโหมดการประหยัดพลังงานนะครับ สามารถเลือกปรับกำลังวัตต์ของ Air Inverter ได้ถึง สาม แบบนะครับ ก็คือเราสามารถปรับได้ปกติ แอร์ ตัวนี้จะกินไฟอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน วัตต์ สามารถปรับลงไป แปดร้อย วัตต์ หกร้อย วัตต์ สี่ร้อย วัตต์ สามารถประหยัดไฟได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ที่อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการปรับอุณหภูมิ โดยปกติ แอร์ ทั่วไปเนี่ยปรับอุณหภูมิได้อยู่ที่ประมาณ สิบหก องศานะครับ แต่ของเรานี่ปรับต่ำสุดได้ถึง สิบสี่ องศาเลย เย็นสุดๆเลยนะครับ ตอนนี้รุ่นนี้นะครับจะมีคอมเพรสเซอร์นะครับ ภายนอกเนี่ยจะเป็นคอมเพรสเซอร์ที่ใช้ฟอยล์ทองแดงนะครับ ซึ่งสามารถทนทานแล้วก็ลดการกัดกร่อนได้ดี แล้วตัวฟินนะครับก็ยังเคลือบสาร Blue Fin ให้อีกด้วย ลดการกัดกร่อนเป็น สอง เท่า อันนี้ก็คือความแตกต่างของ แอร์ Sharp แล้วก็แอร์โดยทั่วไป ตัวนี้จะเป็นแอร์เครื่องฟอก ตัวฟอกนะครับก็คือในเรื่องของตัวพลาสมาดังมากนะฮะในเรื่องของตัวการกำจัดเรื่องยับยั้งพวกแบคทีเรีย เชื้อราและไวรัสทำงานยังไงนะครับ ตัวนี้ของ Sharp เนี่ยจะมีตัวกล่อง plasma cutter นะครับซึ่งปล่อยอนุภาคบวกลบก็คือออกซิเจนและไฮโดรเจนนะครับพ่นออกมาบนที่นอนบนเตียงบนโซฟาของเราเนี่ยครับก็จะดักจับเชื้อโรคในอากาศก็ได้ หรือจะเป็นบนพื้นผิวก็ได้ อันนี้จะเป็นความสามารถของลิขสิทธิ์เฉพาะ Sharp เลยนะครับ Sharp ของเรานะครับเชื่อถือได้ไหมกับระบบการยับยั้งพวกแบคทีเรียและเชื้อราหรือเป็นพวกเชื้อโรคหรือว่าเป็นไฟฟ้าสถิตของฝุ่นที่ลอยในอากาศ บอกได้เลยว่าตอนนี้เรามีสถาบันรับรองคุณภาพนะครับในนานาชาติเลยนะครับได้ถึง ยี่สิบแปด แห่งทั่วโลกนะครับตอนนี้ก็คือให้ความมั่นใจได้กับแบรนด์ Sharp Sharp เรานะครับโปรโมชั่นเนี่ยครับตอนนี้นะครับมีทั้ง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าสามารถเข้ามาทำรายการ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับพวกบัตรเครดิต หรือจะเป็น Leon First Choice อะไรพวกนี้นะครับสามารถทำรายการผ่อนได้อะไรได้นะครับเรามีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเรามีในเรื่องของการบริการติดตั้งนะครับมีท่อน้ำยาให้ สี่ เมตร สายไฟพร้อมเบรกเกอร์นะครับให้ สิบห้า เมตรนะครับแล้วก็ยังมีตัวครอบท่อสวยๆให้อีกนะครับโปรโมชั่นพิเศษช็อปแอร์ฟินลุ้นบินเที่ยวเวียดนามด้วยนะครับลูกค้าซื้อแอร์ครบ ห้าพัน บาท ลูกค้าสามารถสแกนแล้วก็ลงทะเบียนได้หนึ่งสิทธิ์นะครับลูกค้าซื้อ หนึ่งหมื่น ก็ได้เป็น สอง สิทธิ์เลย ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจนะครับอยากชมแอร์สามารถเข้ามาติดต่อที่ร้านไทยมาร์ทได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ ห้า ห้า สาม เจ็ด แปด หก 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 หรือติดต่อที่ Facebook ไทยมาร์ทหรือว่าจะเข้ามาชมที่หน้าร้านนะครับก็สามารถเข้ามาติดต่อผมได้นะครับมนตรีนะครับไทยมาร์ทครับผมสวัสดีครับ